คุณกำลังชม สำรวจโลก
สำรวจเจ้าของห้องครับ ดูกัน
ตามมานะครับสำรวจห้องคนนี้ครับห้อง F ครับ
เขาจะมีรูป
<laughs> หน้าหื่นๆเนี่ยครับ
ดูรูปปู่ย่าตายายหน่อย
นี่เดี๋ยวก่อนสำรวจตู้เย็นก่อน นี่ก็เป็นรูปลุงเขานะครับตั้งไว้ทุกครั้งก็ก่อนจะนอนก็เปิดตู้เย็นกินน้ำก็จะพึงระลึกถึงเขาเสมอนะครับ ก็ต่อไปสำรวจตู้เสื้อผ้าครับ มีอะไรน่าดูครับ ดูครับบ็อกเซอร์ครับจากที่ดูเราไม่ใส่กางเกงในนะครับไม่มีสักตัวเลยครับ เอาตากอยู่ตากอยู่ กางเกงใน F นะครับ เดี๋ยวก่อนนี่ครับกางเกงใน F ไม่กล้าเอา เชื้อราครับ
แต่ว่าเล็กกว่า
เล็กนิดเดียวเนี่ย
ขอยย้อย
เอ้ยของมึงไอ้เหี้ยเก็บหำไหนวะเนี่ยเอ้ย
ของผู้ห่อมานี่เหี้ย
ต่อไปสำรวจนะครับตะกร้าเสื้อผ้านะครับ ดูว่ามีอะไรมั่งนะครับ
ระวังหมวย
ไอ้เหี้ย กูออกไปไอ้สัตว์เหม็น
กูเองนะเนี่ย
ดูนะครับเจ้าของห้องครับ นี่เป็นแหล่งมั่วสุมของเขานะครับ วันไหนไม่มีเรียนก็จะนั่งมา ดูหนังโป๊ดู ทำกิจกรรมยามว่างกันนะครับสวิงกิ้งหมู่ชายล้วนอย่างเงี้ยครับ
ถ้ากูเป็นคนมาดีเลย
นี่ครับต้องขอบคุณพัดลมตัวนี้ทำให้เราร่มเย็นนะครับ ครับบ๊ายบายครับขอจบแค่นี้แล้วกันครับเต้อำลากล้องดิ
อ๋อ ก็เราก็สำรวจแล้วนะครับว่ามีเจออะไรกันบ้าง
ก็เจอเฮียเยอะนะครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูรูปแป๊บนึงกูเพิ่งนึกได้ นี่ครับรูปปู่เขานะครับนี่ตั้งยาหอมไว้ด้วยยาหม่อง นี่ก็เอาไว้พึงระลึกครับก่อนนอนก็กราบ3 ครั้งทุกคืนครับ รูปนี้ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับชาวแก๊งไอ้สัส